สวัสดีค่ะชาวราศีธนูทุกท่าน คลิปนี้ก็จะทายไพ่ชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีธนูก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคม การเปิดไพ่นี้ก็จะทายไพ่แบบรวมๆทั่วๆไปของชาวธนูนะคะ ก็ฟังพอเป็นไกด์ไลน์หรือว่าแนวทางสนุกๆ ถ้าถ้าท่านฟังแล้วมันไม่ค่อยตรงทีเดียวก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เปิดไพ่ยี่สิบใบเดือนนี้ก็จะไม่มีไพ่ที่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่มีจุดโฟกัสแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นมีหลายเรื่องให้ท่านทำไม่เน้นไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็มาดูไพ่ตัวตนของชาวราศีธนูนะคะ ก็จะได้ไพ่สองเหรียญกลับหัวก็หมายถึงตัวท่านเอง และอีกอันก็จะได้เป็น Hermit กลับหัว ไพ่สองเหรียญนี้ก็อาจจะหมายถึงความสำเร็จ ของท่านที่เพิ่งผ่านมา การได้รับความช่วยเหลือ การทำอะไรที่ว่าได้รับความสำเร็จแล้วเนี่ย แต่พอมาเดือนนี้ท่านก็อาจจะมีภาระให้ยุ่งมากหน่อยนะคะ บางคนก็อาจจะเรียบเรียงอันดับความสำคัญไม่ค่อยได้ หมายถึงว่ามันอาจจะเข้ามาเยอะมากนะคะ ซึ่งตัวท่านเองก็อาจจะต้องเจอกับปัญหาหรือว่าอุปสรรค ในขณะที่บางคนก็ยังอาจจะต้องวุ่นวายอยู่กับความสำเร็จหรือว่า มันมีอะไรให้ให้ทำต่อจากนั้นนะคะ ก็ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจกับ สิ่งที่จะต้องทำในปัจจุบัน รวมไปถึง ก็อาจจะละเลยกับคนใกล้ชิด ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเท่าไหร่ อันนี้ไพ่นี้หมายถึงตัวตนของท่านนะคะ ก็จะเป็นไพ่มันได้ไพ่ Hermit ด้วย ไพ่กลับหัวก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีความยั้งคิดสักเท่าไหร่นะคะ ขาดความรอบคอบด้วย ไพ่สรุปอัศวินถือดาบกลับหัวก็อาจจะหมายถึงชีวิตที่เออมีมีเรื่องให้ต้องสะดุดสะดุดไปบ้างนะคะ หรือว่าท่านอาจจะขาดแรงบันดาลใจ ที่จะมุ่งไปข้างหน้า หรืออาจจะเกี่ยวกับขาดทุน หรือว่าการที่ว่าเราจะต้องลุยทำคนเดียว ขาดคนที่มาคอยสนับสนุนช่วยเหลือ ความรู้สึกก็อาจจะท้อแท้ บางคนก็ก็ทิ้งไปเลยค่ะ อยู่เฉยๆ หรือว่าทำแบบเช้าชามเย็นเย็นชาม เดือนนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็หาคนช่วยเหลือก็น้อยหน่อยนะคะ ทำให้ท่านขาดความมั่นใจ บางคนก็อาจจะทำงาน อาจจะขาดมือขวา สมุนมือขวา หรือว่าผู้ช่วยที่คอยช่วยเหลือ ก็เป็น แค่หนึ่งเดือนเองนะคะ มาเริ่มทางด้านการงานหรือว่าภารกิจที่เราต้องรับผิดชอบ รวมถึงการเรียนการศึกษานะคะ ก็ถือว่ากัมมะก็จับได้ไพ่เป็น The Star The Star นี่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ การทำหน้าที่การงานก็ต้อง หมายถึงก็จะทำให้ดีที่สุด ถ้าท่านทำได้ดีที่สุดก็จะมีความเจริญก้าวหน้ารออยู่นะคะ ชาวธนูที่เรียนอยู่หรือว่ามีภารกิจอะไรที่ทำอยู่ก็ต้องดำเนินต่อไป ไม่ต้องหยุดนิ่งหรือว่าค้างคาไว้นะคะ การหาความรู้หรือช่องทางรายได้ใหม่ๆ บางคนก็มีโอกาสตกงานนะคะ คือถึงท่านตกงานแต่ท่านได้ไพ่เดอะสตาร์นี่ก็อย่าท้อถอยนะคะ เพราะว่าก็ยังมีทางออกเหมือนกับเราเดินอยู่ในถ้ำอาจจะมืดๆอยู่ แต่ว่าเดินไปเรื่อยๆ ก็จะมีแสงสว่างรออยู่ หมายถึงว่ามันก็มีอนาคตที่ดีรออยู่นะคะ ให้เรามุ่งมั่นแล้วก็ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ก็จะมีโอกาสรอท่านอยู่นะคะ สำหรับคนที่ยังมีงานทำอยู่ก็จะต้องรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าท่านเหนื่อยก็ไม่ต้องท้อนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าคนที่ทำงานอิสระรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าท้อแท้ก็จะมีโอกาสดีๆรอท่านอยู่ คนที่ทำงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง คนที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ได้อาชีพใหม่ๆ ซึ่งนำรายได้มาให้ แต่หมายถึงว่าท่านจะต้อง continue ค่ะ คืออย่าอยู่กับที่นะคะ คือ go on ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก็ถึงจะได้สิ่งที่ดีมา ถ้าท่านอยู่เฉยๆ มันก็เหมือนกับว่า อนาคตมันก็มี แต่ว่าอาจจะไม่ไม่สวยหรูเท่ากับคนที่ พยายามต่อไปแล้วก็อดทนสู้ต่อไปนะคะ สรุปงานโดยทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีอนาคตที่สดใสรออยู่ เพราะว่าเออจับได้ไพ่เดอะสตาร์ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มาถึงการเงินโชคลาภ เดือนนี้การเงินก็ค่อนข้างตึงหน่อยนะคะ การหมุนเงินก็จะค่อนข้างตึง บางท่านก็จะมีการลงทุนค่าใช้จ่ายเยอะ การหาช่องทางใหม่ๆ อาชีพสอง สาม สี่ รวมถึงก็จะมีคนมาขอยืมเงินท่านนะคะ หรือว่าอาจจะต้องเสียเงินไปโดยใช่เหตุ เป็นเรื่องของการหมุนเงิน เหมือนกับว่ามีคนมาเบียดเบียนรายได้เราด้วยค่ะ ในบางคนนะคะ ท่านที่มีโอกาสจะเริ่มธุรกิจใหม่หรือว่า ทำไปแล้วมันก็อาจจะอืดๆหน่อยนะคะ เดือนนี้ คือชาวธนูเดือนนี้ก็จะมีความสุขในการสะสมเงินนะคะ ไม่ค่อย เอาเงินออกมาใช้เท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่า จะต้องมีรายจ่ายหรือว่าจ่ายเงินเยอะมากแล้ว ท่านก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เงินเท่าไหร่ บางคนก็จะได้รถใหม่หรือว่ารถมือสองนะคะ แล้วก็เสียเงินตกแต่งรถ ตกแต่งรถ ซ่อมรถ โชคลาภก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ก็มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจากที่ดิน จากการเดินทางใกล้ไกล ครอบครัวความรัก เออ ก็ดีนะคะ ครอบครัวมีความสุข คนมีบุตรบริวารก็ดูแลใกล้ชิดนะคะ เด็กๆน้องๆเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เหมือน เหมือนถ้าเราห่างๆเด็กเขาก็อาจจะขี้เกียจนะคะ แต่ถ้าเราเข้าไปให้กำลังใจเนี่ย โอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็นำความภาคภูมิใจมาให้กับครอบครัวก็จะมีมากขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดก็กำลัง ดูใจกันอยู่นะคะ แบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน บางคนก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน คนมีครอบครัวคนมีความรักก็มีโอกาสจะได้เดินทาง มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับในสังคม สรุปชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้บางท่านก็อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยนะคะ หลังจากที่ผ่านความสำเร็จมาแล้ว บางคนก็อาจจะไม่รู้เป็นเพราะความเหนื่อยหรือเปล่าก็จะไม่ค่อยจะจะสู้ปัญหาละ อยากจะอยู่นิ่งๆ ปล่อยอะไรไปตามยถากรรม คือเหมือนกับเฉยชานะคะ แต่ว่าถ้าท่านลุยเนี่ยสิ่งที่ดีๆก็จะรออยู่นะคะ การเสริมดวงนอกจากได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ชาวธนูก็จะได้ไปทำงานไกลๆ ท่านก็จะได้ไปทำบุญกับเพื่อนๆญาติๆด้วยนะคะ ในเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงไปในตัวนะคะ เพียงแต่ว่าท่านก็อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรไปด้วยค่ะ บุญเล็กบุญน้อยก็ทำไปนะคะ ในเดือนนี้ก็จะส่งเสริมให้ชีวิตของท่านเจริญขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่กรุณารับฟังคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Khun Me Ong ด้วยนะคะ ก็ชาวราศีธนูทุกท่านก็คงจะมีความสุข แล้วก็โชคดีในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ